มาดูโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันบ้างนะคะจากทาง
ค่ะ
GULF ค่ะ โดย GULF นะคะเสนอขายหุ้นกู้ 5 ชุดค่ะ ดอกเบี้ยคงที่ 3.00% ถึง 3.75% นะคะกุมภาพันธ์นี้ค่ะบมจ. GULF Energy Development หรือว่า GULF นะคะเสนอขายหุ้นกู้ของบริษัทครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 5 ชุดค่ะ ได้แก่ หุ้นกู้ชุดที่ 1 อายุ 3 ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 หุ้นกู้ชุดที่ 2 อายุ 4 ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2572 อัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.00 ถึง 3.20% ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่ 3 อายุ 5 ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 อัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.15 ถึง 3.35% ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่ 4 อายุ 7 ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2575 อัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.35 ถึง 3.55% ต่อปี และหุ้นกู้ชุดที่ 5 นะคะ อายุ 10 ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2578 อัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.55 ถึง 3.75% ต่อปีค่ะ โดยหุ้นกู้ชุดที่ 1 นะคะ เสนอขายให้แก่นักลงทุนสถาบันและรายใหญ่ ส่วนหุ้นกู้ชุดที่ 2-5 เสนอขายให้แก่นักลงทุนทั่วไปค่ะ โดยคาดว่าจะเปิดจองซื้อหุ้นกู้ได้นะคะในวันที่ 27 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ และ 3 มีนาคม 2568 ค่ะ อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้อยู่ที่ระดับ A แนวโน้มอันดับเครดิต Positive โดยบริษัท ทริสเรตติ้ง จำกัด เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2568 ค่ะ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคาร CIMB ไทย ธนาคารทหารไทยธนชาติ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคาร UOB บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทร และบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยค่ะ
เป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ